สวัสดีค่ะ วันนี้ฟันน้ำนม DIY จะพาทุกคนมาเปลี่ยนลูกบิดประตูห้องน้ำกันนะคะ เนื่องจากว่าอันเก่านะคะ เกิดสนิมแล้วก็พังนะคะ ขั้นแรกเราก็จะมาดูนะคะว่าเห็นไหมคะตรงนี้นะคะที่ชี้ให้ดูก็คือ มันจะต้องเข้าไปสอดรับกับตัวนี้นะคะ ตัวที่เราจะใส่เข้าไปนี่นะคะ นี่ค่ะพอนี่เราลองหมุนดูก่อน โอเค ปกติใช้งานได้นะคะ แล้วก็เราจะใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ จะทำให้เห็นภาพก่อนว่าเวลาที่เราใส่เข้าไปในประตู มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ อันนี้เราจะลองหมุนดูก่อนนะคะ เช็คดูก่อน ว่าเขาใช้งานได้ปกติ เราก็จะทำการใส่เข้าไปเลยนะคะ ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วนะคะ ให้ตรงล็อกนะคะ ให้มันเกี่ยวกับล็อกที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นลองหมุนดูก่อนนะคะ แล้วน็อต2ตัวนี้นะคะ เราจะใช้จับยึดกับประตูนะคะ อย่าขันแรงนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นพลาสติก ซึ่งพลาสติกก็ มันจะมีความแข็งแรงไม่มากเท่าไหร่ เราก็พยายามแบบว่าขันให้ตึงมือก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยขันให้แน่น นี่ค่ะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ขันด้านข้างนะคะ ขันให้แน่นนะคะทุกคน ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ทำไม่ยากส่วนตัวนี้จะเป็นตัวถอดนะคะ ที่ให้ดูอยู่นี้จะเป็นกุญแจสำหรับถอดนะคะ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะจิ้มเข้าไปในสลักนี่นะคะ เป็นรูเล็กๆนะคะ จิ้มเข้าไป สมมติว่าเราจะถอดออกมาจิ้มเข้าไปนะคะ ทุกคน คืออันนี้ คือถ้าสมมติว่ามันใส่ไม่ตรงล็อกเราก็ ทำไม่ยากนะคะ เอากุญแจตัวนั้นมาจิ้มตรงที่เป็นรู แล้วก็ถอดออกมา ตัวนี้มันจะเป็นเกลียวนะคะ สามารถหมุนออกมาได้ เนี่ยค่ะ ตามภาพเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ขันออกมา แล้วก็หมุนหาตำแหน่งที่มันจะตรงกันนะคะ เนี่ยค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็หมุนหาตำแหน่งที่มันจะตรงกัน ต้องเช็คว่าตรงกันนะคะ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ขันน็อตเข้าไปเลยนะคะ ทำการขันน็อตเข้าไปเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นเกลียวค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เราก็สามารถหมุนเข้าไปนะคะ หมุนเข้าไปแน่นเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ ใส่หัวลูกบิดเข้าไปเลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าต้องให้ตรงกับล็อกนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถใช้งานได้ โอเค เห็นไหมคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายนิดเดียวเนี่ยค่ะ ลองล็อกดูสิ ล็อกได้ไหม โอเค ได้แล้ว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายนะคะ